ครับ สวัสดีครับ หนุ่มอุบลคนชุมพรครับมื้อนี้พามาเฮ็ดเวียกนั่งเซาเมื่อยเลยอัดวิดีโอครับลมแฮงครับลม ลม ลมอย่างแฮงเลย เลยมาไอ้ เว้าเรื่องไอ้ แชร์ ประสบการณ์ที่ผมไอ้อันนี้เนาะครับเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงไอ้ โควิด บ่ค่อยได้ไปไสเนาะครับผมก็ถ่ายตามนี่แหละครับ ถ่ายตามไอ้ แนะนำเนาะครับเนาะว่า เราบ่ได้ไปไสเราสิถ่ายแบบใด ก็ มาไอ้แนะนำความรู้เนาะครับผมก็บ่ได้ไปไสผมก็ถ่ายตาม สวนตามหยังของผมนี่แหละเราก็เวลาเรา เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังเราก็ถ่ายเราก็อันนี้ครับบ่ต้องว่าไป ถ่ายไปหม้องใหม่ๆหม้องไกลๆหรอกครับเพราะช่วงนี้เขาไอ้ บ่ให้ไปไสเนาะครับเนาะเราก็ถ่ายนี่แหละครับบริเวณบ้านเราบริเวณไร่เราภูเรานี่แหละครับ กับไอ้ เป็นวิดีโอคือกันล่ะครับมันได้ ขึ้นอยู่กับเราเว้าขึ้นอยู่กับเราสร้างขึ้นไอ้อันนี้ขึ้น แต่เราก็เว้าเอาความจริงมาเว้าเนาะครับเราบ่ได้ไอ้อันนี้ คือคนเว้าไอ้ผมนั่นล่ะไอ้ผมไอ้อันนี้ลงใน Facebook เนาะพอผมไอ้นี่ผมเขาก็แชร์ลงไป เขาก็มาบอกว่าเขาเออมึงจั่งซั้นจั่งซี้เขาว่าไอ้ บ่อยากอายคนบ่อยากอายหยังผมสิอยากอายเฮ็ดหยังผมบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังผิดเนาะมันบ่แม่นเรื่องน่าอาย ผมก็อยู่จั่งซี้ของผมผมก็อยู่ก็กินของผมเนาะ ผมหาอยู่หากินผมหาอันนี้ ซื้อกินเองผมผมบ่ได้ไปขอเพิ่นขอไผเนาะมันบ่แม่นเรื่องน่าอายเดะล่ะสิทำมาหากินกันแม่นบ่ครับ ก็เห็นแล้วครับไอ้ไผเข้ามาเบิ่งกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับมื้อนี้มา เฮ็ดงานก็มาเซาเลยอันนี้โอ้ลมแรงอีหลี นั่นล่ะครับคือผมว่าล่ะเฮ็ดอิหยังเราก็ถ่ายบริเวณ บ้านเราบริเวณหยังเราก็ได้ครับเราบ่ได้อันนี้บ่ได้เก่งบ่ได้หยังดอกครับก็แค่ มาไอ้ แนะนำเนาะครับเนาะก็คือผมเนี่ยผมก็บ่ได้ไปไสผมก็ถ่าย แต่ว่าเฮ็ดเราเฮ็ดอิหยังเราเฮ็ดให้มันจริงเนาะครับเนาะเราบ่ได้ว่า บ่ได้หลอกไผบ่ได้อันนี้เนาะ ก็คือผมว่าล่ะเขาว่าผมว่ามัน บ่อายคนผมอายหยังผมบ่ได้เฮ็ดเรื่องน่าอายเนาะ ผมบ่ได้ไปเฮ็ดเรื่องที่ผิดที่อิหยังเนาะ ผมก็อยู่ของผมจั่งซี้ผมก็ถ่ายเล่าเรื่องให้พี่น้องฟังเนาะ คนเรา ถ้าสิอายความเป็นจริงคนเรามันก็จักสิไปเฮ็ดหยังกันล่ะเนาะผมของผมล่ะ แต่ก็นั่นล่ะครับถ้า ผมเบิ่งไอ้มื้อเช้านี่ ผมเข้าไปไล่เบิ่งไอ้คอมเมนต์มันก็มี ตกมีหยังแหน่ก็ธรรมดาเนาะครับเนาะ แต่ผมก็เข้าไปไอ้คอมเมนต์ล่ะที่ตกผมก็ไล่เบิ่งก็อันนี้ก็ ก็มีบ้างล่ะคนเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันครับ คนเรามันบ่ได้สมบูรณ์แบบอิหยังดอก สำหรับผมอะบ่มีอิหยังอันนี้ดอก อยู่จั่งซี้ผมก็มีความสุขแล้ว ก็กระตือรือร้นคือกันนั่นล่ะ บ่แม่นว่าสิอยู่แล้วไอ้นี่ แต่ผมก็ภูมิใจในสิ่งที่ผมมี ภูมิใจในสิ่งที่ผมเป็นเนาะ ผมก็เฮ็ด ผมก็สร้างของผมจั่งซี้ล่ะครับ ไผสิถ้าเฮ็ดงานหรือท้อแท้หรืออิหยังก็หลายหลายอย่างก็มาไอ้ คือผมก็มาไอ้อันนี้กันเลยเนาะ เพราะคือผมเว้าที่คลิปก่อนก่อนนั่นล่ะ ว่าคนเรา คนคนหนึ่ง มันเฮ็ดได้หลายอย่าง แต่ผมบ่ได้ว่าให้ไผนะ ผม ผมว่าผม คือ คือผมเนี่ย ผมก็เฮ็ดได้อย่าง เฮ็ดกินเฮ็ดหยังผมก็เฮ็ดได้เบิด งานฝีมืออิหยังผมก็เฮ็ด พอเฮ็ดได้นะ บ่ได้ว่ามาไอ้ ไอ้ยกตัวอย่างไอ้นี่ผมดอก ผมก็ไอ้ เราเฮ็ดคลิปเนาะ เราก็ต้องเฮ็ดแบบหลายหลายอย่าง หรือไอ้ไผที่ว่าไอ้เฮ็ดถนัดอันใดก็เฮ็ดไปเนาะ อันนี้ผมไอ้ถนัดหลายหลายอย่างแบบว่าเราเฮ็ดไอ้ บ่แม่นเราเฮ็ดคลิปเดียวแล้วเราปังเลยเนาะ เราเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย เราก็ต้องเบิ่ง ผมก็เบิ่งคือกันว่าไอ้ผมเฮ็ดคลิปใดลงไปแล้ว พี่น้องมักเบิ่งมักหยังซั้นเนาะ แม่นบ่ครับ ผมก็เฮ็ดไปเฮ็ดหาล่ะครับเนาะ เราบ่ได้เฮ็ดคลิปเดียวปัง เราเฮ็ดไปเรื่อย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 นั่นล่ะครับ เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้อ บ่ว่าสิอยู่ไสก็คือ คือผมเว้าล่ะครับ บริเวณบ้านเรา บริเวณที่พักอาศัยเรา หม้องเราอยู่ เราก็ถ่ายได้ เว้าได้ มันเราก็เว้าเรื่องราวให้มัน คือของผมนี่ผมบ่ได้นี่ ผมเว้าแต่เรื่องจริงเนาะ ก็คือ ก็ความจริงอะ แบบ เออ มันบ่แม่นเรื่องน่าอายดอก เป็นความจริงเราบ่ได้ไปไอ้ อั่น เฮ็ดให้ไผเดือดร้อน เราบ่ได้เฮ็ดไอ้อิหยังเนาะครับเนาะ นั่นล่ะครับ สิ่งใกล้ตัวของคุณ มันก็เป็นวิดีโอได้ครับ มันขึ้นอยู่กับปากเรา เราเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ ผมก็บ่ได้เก่งดอก สำหรับผม ผมเฮ็ดไปจั่งซี้นะครับ ไผสิว่าอิหยังผม ผมก็บ่ได้สนใจดอก เพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดให้ไผไอ้เดือดร้อนอิหยังเนาะครับเนาะ นั่นล่ะครับ เป็นกำลังใจให้กัน เป็นกำลังใจให้ผมนำแหน่เด้อ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่ ผมก็เข้าไปเบิดซุช่องนั่นล่ะ แต่มันสิช้าแหน่ ก็สิมีตกหล่นตกหยังแหน่นั่นล่ะครับ มันก็ธรรมดาเนาะคนเราเนาะ นั่นล่ะครับ เป็นกำลังใจให้กัน ช่วงนี้ก็ไอ้โรคโควิดมันระบาดเนาะครับเนาะ เราก็บ่ได้ไปไส ก็คือ พี่น้อง YouTube เราทั้งหลายที่ว่าไอ้นักท่องเที่ยว นักไอ้หยังไปถ่ายวิวทิวทัศน์ไปไอ้หยังซั้นก็ถ่ายบ่ได้ ก็ถ่ายตามที่พักอาศัยเราตามบ้านตามไอ้สิ่งแวดล้อมการเราอยู่เราใช้ชีวิตประจำวันนี่ล่ะครับ เออ นั่นล่ะครับ แม่นบ่ คือผมว่าก่อนเราสิไปทางอื่นเราก็ต้องไอ้มาแนะนำตัวรายงานตัวว่า เออ เราอยู่จั่งซี้จั่งซี้นะ เราบ่ได้ว่า เออ เราจั่งซั้นจั่งซี้ แบบว่านั่นมันคือจั่งว่าสร้างภาพจนเกินไปจนมาตั๋วกันเนาะครับเนาะ คือผมเนี่ยบ่ได้ตั๋วบ่ได้นี่ไผ ผมอยู่จั่งซี้ผมก็อยู่ เรื่องราวของผมก็เนี่ย ของคนเรื่องราวของคนเรามันหลายเดะ คนคนหนึ่งมันเฮ็ดได้หลายอย่างนะสำหรับผมเนาะ ทำคนสู้ชีวิตเนาะ ธรรมดานั่นล่ะครับ มีเฮ็ดอิหยังก็ เฮ็ดไปทางที่ถูกที่ควรเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เป็นกำลังใจให้ ซึ่งกันและกันนะครับ สวัสดีครับ